ถ้าคุณคิดชีวิตเราอยู่แล้วเหมาะสมพอใจไม่แข่งขันกับคนอื่นคำว่าเมียฝรั่งเนี่ยบอกเลยนะทุกคนมีเลเวลความโชคดีแตกต่างบางคนได้ทุกอย่างดังต้องการบางคนได้บ้างไม่ได้บ้างมันเป็นจุดที่เราเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้วันนี้ก็มีแรง บันดาลใจอยู่ข้อหนึ่งว่าชีวิต เออหลายๆคนตำหนิติมาก็ฉันได้แค่เนี้ย จริงอยู่ ทุกคนที่เขาพูดมันเป็นมุมของเขานะฮะมันเป็นมุมของเขาถ้าคุณมั่นใจมั่นจริง no สน no care และเราไม่เอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นที่เขาโชคดีอ่ะเราก็มีความสุขแต่เราก็จะได้เห็นข้อคิดของคนที่แตกต่างและเราก็ได้เห็นข้อความเป็นจริงว่าบุญวาสนาเราเทียบเขาเขาไม่ได้ เออเราก็แค่ทำใจถอยหลังและการต่อยอดของชีวิตยายจ๋าบอกเลยนะทุกคนมีความสามารถที่จะต่อยอดของชีวิตฮะในเมื่อเราได้ผัวฝรั่งแล้วเราทำไมจะต้องมานั่งมองเพียงอย่างเดียวว่า อ่าฝรั่งต้องให้และต้องได้อย่างเขาอย่างเขา อืมหนึ่งชีวิตเราเริ่มต้นเมืองนอกอายุอย่างน้อยสตาร์ทสามสิบสี่สิบเราได้สามีก็ไม่แก่ถูกไหมอ่าบางคนเนี่ยหนุ่มแก่ไม่ได้วัดนะอืมที่อายุนะบางคนคนหนุ่มเขาทำงานมาแต่น้อยเขารู้จักเก็บรู้จักกำเขามีเงินและเขามีหัวใจที่รักเมียเขาให้เมียได้มากกว่าคนแก่ นะคะนี่คือปัจจัยอยู่ที่เรา บุญวาสนาของเราน่ะเจอคนแบบไหน เจอคนที่รักจริงอืมอยากให้เรามีความสุขให้เราได้ อ่าในแบบที่เขาให้ได้อันนี้คือปัจจัยนะคะปัจจัยที่เราจะต้องคิดพินิจพิจารณาและหลายครั้งหลายค่ะอืมกับคำพูดว่าทำไมจะต้องมาจิก ก็ฉันบอกไปแล้วว่าฉันได้แค่นี้ อืมนะคะอันนี้เป็นการสนทนาระหว่างเพื่อนระหว่างคนรู้จักอืมนะคะบางทีในเมื่อเราแสดงออกเราบอกไปอย่างนั้นเขาจะตำหนิติมาเราก็แค่ยิ้ม นะไม่จำเป็นต้องโกรธเสียเวลาเสียความรู้สึกแล้วก็เสีย ประสาทของตัวเองนะคะยิ้มแล้วก็มองเขาอย่างเข้าใจโอ้ดีใจด้วยนะเออคุณโชคดีนี้รักษาความโชคดีไว้คิดแบบนี้สิพูดแบบนี้สิมันจะเจ็บจี๊ดกว่าด้วยซ้ำนะคะดีกว่าที่เราจะต้องมาทะเลาะกับแค่คำพูดคนอื่นเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขาใครจะเปรียบเทียบเราก็ไม่ได้สำคัญเท่าความรู้สึกของเราที่เราต้องรักษา รักษานะคะและเก็บมาปรับกับตัวเองเพราะถ้าเราเก็บคำพูดขยะจากปากคนอื่นพูดเสมอนะคะคำพูดขยะจากปากคนอื่นมาทำให้ใจว้าวุ่นนะ เราก็จะมีจิตตกอ่าเราก็จะไม่มีความสุข เราก็จะหาทางออกทางอื่นไม่ได้เสียเวลากับใช้สมองในเรื่องไร้สาระ ในมุมที่เรา ทำไม่ได้พี่น้องขานี่คือปัจจัยเนาะและหลายๆคนเปรียบเทียบกับการว่าหนึ่ง มีสามีไม่ต้องทำงาน นะให้เท่าไหร่ มีความสุขพอใจ อ่านั่นก็เป็นจุดหนึ่งแล้วเราคิดว่าเราพอใจเราไม่อยากทำงานเราอยากสบายชิวๆเราก็ต้องยอมรับรายรับที่เราได้ ถูกต้องไหมอ่าเพราะสามีเขาเราก็รู้ว่าในเลเวลเงินเดือนของเขาเท่านี้เท่านี้เขาแบ่งปันให้เราเท่านี้เราก็ต้องรอตาม step อ่าถ้าเรามีลูกเพาะปลาได้ถ้าเขาบอกว่าอ่าอ่ามันต้องทีละอย่างนะมันต้องทีละ step นะเพราะเงินเดือนเขา คนเดียวทำงานคนเดียว อันนี้มันก็ต้องเป็นปัจจัยเราก็ต้องรอไม่ว่าสองปีสามปีห้าปีแปดปีเก้าปี อ่าก็ถือว่าโชคดีเรายังได้รับสิ่งที่เขาพูดนี่คือปัจจัยนะอืมหัวใจสำคัญคนเราเนี่ยมันแรงกระตุ้นอ่าเราจะรอให้เขาพินิจพิจารณาอย่างเดียว มันก็จะช้า บอกเลยว่าช้าแต่ถ้าเรามีแรงกระตุ้นพูดเพราะปลอและเขามีแรงที่จะให้ มันก็จะกระตุ้นให้รู้สึกเร็วหรือถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะปฏิเสธเลยมันก็สบายใจเรายอมรับได้นะคะเอาจริงๆนิสัยยายจ๋าเป็นคนหนึ่งนะมีอะไรยายจ๋าจะพูดหมดและคำเปรียบเทียบเรื่องของคนอื่นว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นยังไงอะไรดีถ้าสามียายจ๋าเขาให้ได้หรืออ่าเขาก็จะตอบอธิบายนะคะในเหตุและผลตรงนั้นตรงนั้น นี่คือปัจจัยแล้วไม่ใช่จำเป็นจะต้องได้ทุกอย่าง จงอย่าลืมว่าคำพูดที่เราพูดไปคุยไปหรือเก้าเล่าเกินการในความรู้สึกความฝันนะที่เรายังสร้างไม่ได้แต่เรามีเขาเข้ามาในชีวิตอืมมีผู้นำนะหยอดความหวาน นะ ชีวิตฉันโชคดี มีคุณเข้ามาตั้งแต่มีคุณฉันสบายฉันไม่เคยมีอะไรฉันก็มีนะคนดูถูกฉันไว้เยอะเออแต่ก็ขอบคุณนะที่คุณประสานฝันให้กับฉันมันเป็นคำที่กระตุ้นให้เขาภูมิใจได้เป็นฮีโร่ในตัวเรามันเป็นแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเขาอืมอ่าเลือกถูกที่ได้เราอ่าแต่เราก็ต้องดู feel ที่เขาจะแสดงออกยังไงนะคำพูดคำจาคำเปรียบเทียบใช่ว่าเราจะได้ทุกอย่างเราก็ต้องยอมรับมีได้บ้างเสียบ้างอย่างน้อยเราก็สบายใจอย่างน้อยเราก็ได้เห็นแนวคิดความคิดของเขาแต่จะให้เขาคิดและเสนอเองอ่ะมันน้อยคนนะอืมบางคนเขาได้จริง บุญวาสนาของเขาแต่เราถ้านิ่งแล้วเฉยแล้วยังไม่มีแววเราก็ต้องใช้แรงกระตุ้นไหมอ่ะในเมื่อเราเลือกที่จะมีเขาแล้วอย่างน้อยไม่มากมายมันก็ไปตาม step ที่เรา มีบ้างอ่ามีความภูมิใจบ้างดีกว่ามานั่งเก็บกดนะคะ แล้วบอกว่ารอเขาเขาไม่ให้เขาให้แค่นี้จะเอาไงอ่ะฉันก็สบายดีอ่ะฉันก็ไม่ได้ทำงานนะคะนั่นคือแรงจุดหนึ่งและการกระตุ้นถ้าเราอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่นี่คำว่างานบอกตรงๆเลยนะไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานน้อยขายข้าวขายของออนไลน์สารพัด ควรหาเสริมเติมให้กับตัวเองอืมอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่ารอเงินทางเดียวโลกสมัยนี้นะคะหาได้ทุกทางเนาะบาทสองบาทรวมกันทั้งของเขาและของเรามันก็จะมี เงินติดตัวอ่าแล้วก็จะมีแนวทางออกให้กับตัวเองและยังจะสร้างความภูมิใจให้กับฝรั่งด้วยนะว่าเฮ้ยเขากระตือรือร้นนะเขาอยากได้จริงๆนะเขาพยายามเสริมเติมเนี่ยที่รักฉันจะทำงานอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะเผื่อถ้าเกิดว่าเออเธอเราอยากได้ไอ้เนี่ยอืมเผื่อฉันจะได้เสริมช่วยกับเธอด้วยเนาะอ่ะเธอจะได้ไม่เหนื่อยคนเดียวนะแรงกระตุ้นเออนะเขาก็จะรู้สึกอุ้ยที่รักไม่เป็นไรหรอกเงินเธอหาได้นะถ้าเขาเขามีความรู้สึกดีนะหรือว่าเป็นผู้ชายที่รักเราเขาก็จะบอกว่าเงินเล็กๆน้อยๆที่เธอหาได้นะเธอเก็บไว้ส่วนนี้ฉันจะทำให้เธอฉันมีความสุขที่อยากให้เธอได้ในสิ่งที่เธอฝันเสริมเติมฝันให้กับเธอมันอาจจะได้คำพูดแบบโหมีพลังแล้วมันก็จะทำให้เรารักเขามากขึ้นด้วยนะคะพี่น้องคะเออเพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยอ่านเขาอ่านเราอืมอย่าใช้เงียบอืมปฏิบัติแล้วบอกว่าทำดีให้เขาดูไม่จำเป็นต้องพูดภาพมันบรรยายบางทีน่ะบางคนน่ะเขาไม่มองภาพ อืมแล้วฝรั่งอ่ะคิดมโนไม่เป็นบอกตรงเลยนะส่วนมากนะ อ่ามีอะไรพูดกันตรงๆงอน เสียเวลาเปล่า ยายจ๋าเคยงอนสามีเดินออกไปประชดไปเองก็ได้ไปยืนอยู่ข้างนอกรอชั่วโมงยังไม่ตามเลย พอยายจ๋าเดินกลับมาเอ้าก็เธอบอกว่าไปเองนี่คือข้อหนึ่งลองพินิจพิจารณาดูนิ่งแล้วเฉยงอนแล้วเขาไม่ประหลาะเสียเวลาเปล่า ผิดใจปั้ง ระบายความรู้สึกบ้างร้องไห้บ้างนะฮะเออให้เขารู้ความเป็นจริงนิสัยของเราหรือมีอะไรที่อึดอัดค้างคาหรือมีความฝันอะไรที่ใหญ่เราเล่าความฝันให้กับฝรั่งฟังเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราจะได้ทั้งหมดแต่ทีนี้มันอาจจะเป็นแรงกระตุ้นเขาก็ได้ว่าอืมอืมอืมถ้าเขามีแรงจริงๆอ่าเขาอาจจะเราต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนนะเพราะฉันมีทุนแค่นี้งบแค่นี้ไปตามนั้นเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงแค่นั้นเองพี่น้องขา กระตุ้นต้องมีนะชีวิตอ่ะจะอยู่เฉยชาพากินก็กินพาอยู่ก็อยู่พาไปเที่ยวไหนก็ไปแค่นั้นชีวิตแล้วความฝันบั้นปลายเราล่ะอืมเนาะอย่างน้อยนะ อย่างน้อยการได้เดินทางมาใน สายฝอได้ผัวฝรั่งอย่างน้อยเราก็ต้องมีพื้นฐานให้ไว้ผูกมัดตัวเองเราไม่รู้ชีวิตในข้างหน้าว่าเราจะรอด ออยู่กับเขายันตายหรือเขาตายจากเราหรือเขาเลิกลากับเราอันนี้คือปัจจัยสำคัญที่เราต้องตั้งต้นตั้งสติ เตรียมพร้อมไม่ใช่ได้แค่โชว์ว่าโอ้ฉันได้ไปเมืองนอกอืมเขาส่งเงินให้ฉันใช้แค่ใช้แล้วคำว่าใช้นะมันไม่มีเก็บนะยามไม่มีเขาเราก็ไม่เหลืออืมต่อยอดด้วยนะคะสาวๆคิดกันยังไงวิดีโอนี้เสริมเติมให้กับยายจ๋าด้วยโอ้โหแดดจ้ามากเลยวันนี้เดี๋ยวสิไปในเมืองค่ะพี่น้องคะ ลูกชายจะไปตัดผมยายจ๋าจะไปเดินเล่นสักหน่อยวันนี้นะคะ